สวัสดีครับ พบกับการทดสอบนะครับ เอาสเปคห้องนอนมาทดสอบการ์ดจอ Aorus สองศูนย์แปดศูนย์ Super นะครับเพื่อนๆ จะทำ frame rate ได้เป็นอย่างไรบนหน้าจอ Full เอช ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิรตซ์ตรงนี้ครับ สเปคที่ผมใช้สเปคห้องนอนมีอะไรบ้างครับผม ซี พี ยู อาร์ เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ครับ เดิมๆ RAM สามสิบสอง กิก บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ เมนบอร์ดครับ บี สี่ห้าศูนย์ เอ็ม Steel Legend นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกเลยนี่เลย ซี พี ยู ใช้ Heatsink พัดลมธรรมดานะครับ มีไฟ อาร์ จี บี สวยๆ การ์ดจอครับ คนสวยของเรา ตัวหล่อตัวแรงของเรานะครับ ผมถือว่าเป็นการ์ดจอที่สวยที่สุดในชีวิตผมเลย เรื่องไฟ อาร์ จี บี และทรงในการออกแบบ สุดยอดมาก ใช้หลักการกระพริบของไฟทำให้เป็นไฟแบบนี้ได้ มันมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆ ไม่มีการ์ดจอตัวไหนที่ไฟสวยขนาดนี้มาก่อนนะครับ อ่ะ เกมนี้ครับ Watchdogs Legion นะครับ วิดีโอกันเลยนะครับ Full เอช ดี ครับ สองศูนย์แปดศูนย์ Super ครับ น้องรองท็อป Gen สองพัน ของ อาร์ ที เอ็กซ์ NVIDIA นั่นเองนะครับ Full เอช ดี ครับ VSync ปิดครับ frame rate ไม่ limit ครับ Field View เอา หนึ่งร้อยสิบ ครับ จัดเต็มครับ ไปในส่วนของ Quality ครับ DirectX สิบสอง ครับ Custom อ่ะ Ultra ครับ Ultra ครับ สุดหมดนะครับ ผมดึงสุดหมดนะครับเพื่อนๆ สี่ เค Ultra เปิดเปิด Motion Blur ก็เอา ที เอ เอ สูงสุดนะครับ High ดูก่อนมีอะไรบ้าง Ray Tracing ก็เปิด Quality ดี แอล เอส เอส นะครับ X อ่ะ มันไม่มีผมดันสุดเลยนะครับโหแรมเต็มไปละ ไหวป่ะไม่รู้นะครับ ตอนนี้ วี แรม กินเต็มไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า ก็ต้องจะลองนะ เพราะอยากรู้ว่ามันแรงแค่ไหนตอนนี้ ยุคนี้ สองพันยี่สิบห้า กับ Watchdogs Legion นะครับ และ อาร์ ที เอ็กซ์ สองพันแปดสิบ Super นะครับ เชิญชม Full เอช ดี เฮ้ย โอเคนะ เออ ถ้าจอขนาดเนี้ย ยี่สิบสี่ นิ้วเล่นได้ครับ frame rate สามสิบ สี่สิบห้า เนี่ยพอเล่นได้อยู่ ไม่ถึงกับแบบกระตุกอะไร และไม่ถึงกับสายภาพแล้วรู้สึกว่าโมโหอะไร มันก็ประมาณแบบ สามสิบ เฟรม คอนโซลอะไรเงี้ย เออ เฮ้ย ตรงนี้ frame rate เริ่มขึ้นแล้วครับ เริ่มดีขึ้นนะครับ เฮ้ย เล่นได้อยู่นะ ตรงนี้ ห้าสิบ กว่าครับ พลังของ สองศูนย์แปดศูนย์ Super ยังแรงใช้ได้อยู่สำหรับเกมนี้หนักนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับเพื่อน ผมบอกตรงๆเลยนะ หนักนะครับ ผมแอบดู detail ก่อน อ่า เอ๊ะ ทำไมมันเบลอๆวะ กำแพงหรือว่าปรับอะไรผิดพลาดนิดหน่อย ขอเช็คงานแป๊บหนึ่ง ไอ้ตรงนั้นหรือเปล่า Extra เนี่ย ไม่น่าใช่ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะว่ามีอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่า หรือเกมนี้มันเป็นแบบนี้เองวะภาพ Motion Blur ไม่เกี่ยวนะครับ สร้าง filter effect แบบเวลาหันนิดๆหน่อยๆผมดูก่อนว่าผมทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าทำไมภาพมันเป็นแบบนั้น ทุกอย่างสุดหมดนะครับ สุดหมดนะครับ สุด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  มีอย่างเดียวที่เราสนไปเลือกเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของ extra detail อ่ะผมจะลองอันนี้ดิ ลองดูดิ โอ้ภาพเละว่ะ เอา ใจเย็นครับพี่ ผมแค่เล็ง โอ้โห ผมไม่ได้จะยิงสักหน่อย ผมแค่เล็งเอง ใจเย็นครับ อย่าทำผมเลยเพราะโดน
Target just went through a checkpoint. Over.
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับพี่ โอ้ สวาปก่อน สวาป ใครวิ่งมาแล้ว แต่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เปลี่ยนตัวหน่อยนึง ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม แล้วไง ได้เลยใช่ไหม ลองลองครับ ลองลอง Watchdogs Legion นะครับ ปรับสุดทุกอย่างเป็นอย่างไร
Being taken into Albion custody.
อย่างที่เห็น นะครับ เอ่อ ผมรู้สึกว่าผมลดเมื่อกี้ไปเพื่อภาพมันก็ไม่ดีอ่ะ อืม ผมจะดูหน่อยว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า Quality ดี แอล เอส เอส อ่ะ เต็มก็เต็ม เต็มก็เต็ม เทอร์เบอร์เต็ม นู่นนี่นั่นเต็ม โอเค ทำได้ แค่นี้แหละครับเพื่อนๆ
As you don't fuck up that badly, you'll be my favourite operative today.
เกมอะ
Well, that's not good, but don't worry, I do it.
เฟรมเรทถือว่าเล่นได้นะครับเนี่ย ห้าสิบ กว่า สี่สิบ ต้นแล้วแต่ที่แล้วแต่ทาง ลอนดอนปะเนี่ย ลอนดอนหรือว่าฝรั่งเศส สภาพแวดล้อมแบบนี้ ไม่ บางจังหวะมี สามสิบ กว่าให้เห็น ยี่สิบ กว่าก็มีนะครับ อ่า detail โหลดเยอะนะครับ อ่า แฮกเขาแฮกเขา ติ๊ดติ๊ดติ๊ดนะครับ โทรศัพท์เข้าครับ จอดครับพี่นะครับ น้ำเนิมเป็นไง มันก็พอเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดจอไม่ใหญ่จนเกินไป เวลาเราหันเราจะไม่มัว เราจะไม่มึนนะครับ ไม่รู้สึกว่ามัน มีผลต่อดวงตาเท่าไหร่ เพราะว่าจอมันเล็กครับเพื่อนๆ ยี่สิบสี่ นิ้วกำลังเล่นเกมที่ frame rate ไม่เยอะได้ดีอยู่พอประมาณนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไปเล่นจอ สามสิบสี่ นิ้ว สี่สิบสาม นิ้วที่ใหญ่กว่านี้ นะครับ รับรองได้เลยว่ามีผลอย่างแน่นอน เวลาหันภาพปวดตาแน่นอน อันนี้ถือว่า ผ่านอยู่นะครับ ยังเล่นได้ สองศูนย์แปดศูนย์ Super ยังเล่นเกมนี้ได้กับจอที่ไม่ได้ใหญ่ และปรับสุดทุกอย่างได้อย่างราบรื่นนะครับ Watch Dogs ก็เล่นได้ เป็นเกมหนึ่งที่ตึงพอสมควรสำหรับ ใครที่ชอบเล่นนะครับ ขอลดหน่อยได้ไหม ไม่ใช่ลดราคานะ ลดของแกแล้วแหละ ไปละ ใส่แว่น อู้อ้อ วู้ฮู้นะครับ ย่อย่อ frame rate น้อย แต่ก็พอเล่นได้สำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สำหรับคนที่ประหยัดตังค์อ่ะเออสมมุติว่าไปเจอที่ไหนมาก็มันเล่นได้นะครับ มันก็ยังเล่นได้อยู่ แม้ว่าอาจจะแบบเฟรมไม่เยอะมาก เฟรมแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอเล่นได้ เราเจอน้ำแล้วเราจะจอดดูน้ำสักหน่อย Watch Dogs Ubisoft ทำน้ำได้ดีอยู่แล้ว ในยุคนั้น เป็นเกมหนึ่งเลย โอ้ ภาพประมาณ จี ที เอ นะครับ ไล่ๆกันนะ ผมบ้าน้ำอยู่แล้วเกมเล่นเกม ตุ้ม นี่ Watch Dogs เป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบเรื่องฟิสิกส์น้ำนะครับ การ ยุกยิก ของน้ำเขาทำสวยนะครับ ยิ่งเวลาแดดตกอะแดดตกอะแบบ detail มันเยอะใช่ไหมแดดตกตกลงมาส้มๆอะเออ เห็นไหม ได้อยู่ ตามนี้ครับสำหรับ Watchdogs Legion Frame Rate เต็มที่ก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆต่ำสุด ยี่สิบ ต้นๆ สามสิบ กลางๆ สี่สิบ หน่อยๆ มันจะเวียงๆ แล้วแต่ Detail Object ต่างๆ แล้วเจอกันทดสอบหน้า